สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะ FC ที่น่ารักทุกท่านเลย ก็เลิกงานกันหรือยังคะ ถึงบ้านกันหรือยัง ยังไงก็อย่าลืมทานข้าวกันด้วยเนาะ ก็ในส่วนของคลิปนี้ค่ะ แอดก็ได้มีแนวทางดีๆนะคะ ตามที่ FC เรียกร้องกันมา ไม่ว่าจะเป็นของเลขดับของแอดปกเขียวบนล่างเลยนะคะ แล้วก็มีดับล่างของอินทรเทวนครด้วย ส่วนแนวทางเลขเด็ดค่ะที่ FC ถามหามา ก็จะมีของหวยไทเลยยายแลนะคะ ส่วนของอาจารย์ธีระเดชงวดที่แล้วก็ให้เข้า 3 ตัวเลยนะคะ แต่เป็น 3 ตัวโต๊ดเนาะ งวดนี้เราก็ตามกันต่อ แล้วก็ยังมีสำนักอื่นๆอีกมากมายเลย เดี๋ยวเราลองไปรับชมกันนะคะ ว่าจะมีสำนักอะไรกันบ้าง ก่อนอื่นค่ะ ทางช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูแนวทางเลขดับกันก่อนนะคะ สำนักแรกจะเป็นดับรสน.ของเวียงพิง ผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลข0มา ก็ไม่ผ่านเนาะ สลากออก 603 นะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ดับรสน.ของเวียงพิง ให้เลข6นะคะ ก็ถ้าใครไม่ชอบก็ผ่านได้เนาะ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากดับรสน.เวียงพิงด้วยค่ะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นดับล่างของอินทรเทวนคร ผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลข5มาก็ถือว่าผ่านเนาะ สลากออก 39 ส่วนแนวทางงวดนี้ดับล่างของอินทรเทวนครให้เลข0ด้วยกันนะคะ ที่ FC ถามหามาแอดก็นำมาฝากกันแล้ว ขอบคุณดับล่างของอินทรด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ ดับล่างหวยรัฐบาลเพชรบูรณ์ ก็อันนี้เป็นตัวเจาะนะคะ ทั้งหมด 60 ชุด ยังไงก็ลองแคปเก็บเป็นข้อมูลได้ ตัวเลขของเขาอาจจะค่อนข้างเยอะนิดนึงเนาะ แอดอาจจะไม่ได้อธิบายทั้งหมดนะคะ ก็ขอบคุณของดับล่างหวยรัฐบาลเพชรบูรณ์ด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ ดับสน.บนของแอดปกเขียวที่ FC ถามหากันมาเหมือนกันเนาะ ส่วนแนวทางเลขเด็ด แอดก็ได้อัปโหลดไปแล้ว ใครที่อยากรับชมเพิ่มเติม ก็สามารถหารับชมได้ที่ทางช่องของเรานะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นดับสอนอล่างนะคะ ก็ลองแคปเก็บเป็นข้อมูลได้นะคะ เอาไปเทียบชนเนาะ ก็อย่าลืมนะคะ ถ้าชนเด่นยังไงก็เลือกเด่นไว้ก่อนนะคะ เพราะกองสลากก็ไม่มีเลขดับนะคะ ก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากแอดปกเขียวสั่งดับบนล่างด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ เรามาดูแนวทางเลขเด่นกันบ้าง สำนักแรกจะเป็นเด่นบนของอินทรเทวนคร แนวทางงวดที่แล้วให้เลขมา4ตัวนะคะ ก็เข้าไปสำหรับเลข6นั่นเองเนาะไปออกหลักร้อย แนวทางงวดนี้ค่ะ เด่นบนของอินทรเทวนคร ก็ให้เลข9 เลข2 เลข3 แล้วก็เลข4นะคะ ก็ไม่รู้ว่าแนวทางงวดนี้เนาะจะมี1ใน4ตัวนี้หรือเปล่า จะมา1ตัวหรือ2ตัวนะคะ ยังไงใครชื่นชอบแอดก็นำมาฝากแล้ว แคปเก็บเป็นข้อมูลได้ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากเด่นบนอินทรด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ เรามาดูแนวทางเลขเด่นเลขวิ่งกันบ้าง สำนักแรกจะเป็นของแอดทิวาวิ่งบนระยะสั้น ก็มี2สูตรนะคะ ก็อันนี้สูตรแรกงวดที่แล้วก็พลาดไปให้เลข9มาก็ไม่ออกนะคะ แต่สถิติของเขาก็ผ่านมาหลายงวดเลย แนวทางงวดนี้ค่ะของเขาก็ให้เลข6นะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะมีเลข6มาข้างบนหรือเปล่าเนาะ ส่วนอีก1สูตรค่ะนะคะ ก็งวดที่แล้วให้เลข6มาก็เข้าไป สลากออก603 แนวทางงวดนี้ค่ะนะคะ ของเขาให้เลข2 ก็สรุปนะคะว่าเด่นบนของ แอดทิวาเลขบนให้เลข6กับเลข2นะคะ ส่วนแนวทางเลขล่างค่ะ เดี๋ยวถ้าแอดเจอแล้วจะรีบนำมาแบ่งปันกันเลย ขอบคุณข้อมูลดีๆจากแอดทิวาด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของนานา เด่นล่างแนวทางงวดนี้ให้เลข9 ตัวเจาะก็จะมี59 กับ49 นะคะ ก็ใครชื่นชอบของนานาก็เซฟแคปเก็บเป็นข้อมูลได้ ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของแค่แนวทางตามสูตรนะคะ ก็อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขา ก็ผิดไปแต้มเดียวเท่านั้นเนาะ เขาให้ 064 สลากออก 603 นะคะ ไม่งั้นก็เข้า3ตัวโต๊ดเนาะ ส่วนแนวทางงวดนี้เด่นบนนะคะ ของแค่แนวทางตามสูตร เด่นบนล่างค่ะประทานโทษ ให้เลข9กับเลข8ตัวเจาะเลข3ตัวก็จะมี 5 7 8 579 แล้วก็ 589 นะคะ 2 ตัวก็คือ 78 79 83 89 82 83 85 แล้วก็ 96 นะคะ ใครที่ชื่นชอบของแค่แนวทางตามสูตรก็ลองแคปเก็บเป็นข้อมูลได้เนาะ ก็แนวทางมีเข้ามีหลุด ขอบคุณข้อมูลดีๆจากแค่แนวทางตามสูตรด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของ แอดเปิล นะคะ ก็อันนี้เป็นสูตรเลข 3 ตัวนะคะ ที่แอดนำมาฝากกัน ก็จะมีเลข 848 840 842 878 870 872 048 040 042 078 070 แล้วก็ 072 นะคะ ส่วนอันนี้เป็นข้อมูลอีกชุดหนึ่งค่ะนะคะ ตัวเจาะเลข 2 ตัว งวดที่แล้วก็เข้าไปเลข 39 นะคะ เลข 2 ตัวล่าง แนวทางงวดนี้ค่ะ ของเขาก็จะให้เลข 19 10 69 60 29 แล้วก็ 20 นะคะ ก็ไม่รู้ว่าแนวทางงวดนี้จะเข้าดีเดินดีต่อไหมเนาะ ก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากแอดเปิลด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ อาจารย์คมเจาะเลข 3 ตัวโต๊ดเนาะนะคะ ก็แนวทางงวดนี้ให้เลข 962 972 แล้วก็ 982 นะคะ ส่วนแนวทางเลข 2 ตัวแอดก็ได้อัปโหลดไปแล้ว ใครอยากรับชมเพิ่มเติมนะคะ ก็หารับชมได้ที่ทางช่องของเรา ขอบคุณเลข 3 ตัวโต๊ดของอาจารย์คมด้วยค่ะ ต่อมากันเลยค่ะ ภาพปริศนาของแอดเทพ แนวทางงวดนี้นะคะ ของเขาแปลได้เลข 836 834 578 แล้วก็ 736 นะคะ 2 ตัวก็ได้แก่เลข 36 34 76 78 86 แล้วก็ 57 นะคะ ใครที่ชื่นชอบผลงานของแอดเทพอยู่ก็ลองเซฟแคปเก็บเป็นข้อมูลและแนวทางได้ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากแอดเทพด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นหวยไทยเลยยายแลนะคะ ก็อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขา เข้าไปเพียงแค่เลขเด่นเท่านั้นนะคะ เขาให้ 6 กับ 3 มา ส่วนตัวเจาะก็พลาดไปทั้งเลข 3 ตัวแล้วก็ 2 ตัวเลยเนาะ ไม่เป็นไรนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุด แนวทางงวดนี้ค่ะที่ FC ถามหากันมาแอดนำมาฝากแล้ว เลขเด่นของหวยยายแลนะคะ ก็ให้เลข 4 กับเลข 8 เจาะเลข 3 ตัวก็จะให้เลข 748 834 673 3 342 358 278 680 683 นะคะ ก็อันนี้ของเขาเป็นภาพพื้นหลังเขาเปลี่ยนใหม่เนาะ ต่อมาค่ะเจาะเลข2ตัวของเขาก็จะให้เลข 48 34 73 42 62 58 78 83 80 แล้วก็ 68 นะคะ ก็ไม่รู้ว่าแนวทางงวดนี้เนาะของยายแลจะเข้าไหม FC ท่านใดที่ตามหาอยู่ก็ลองแคปเก็บเป็นข้อมูลได้นะคะ แอดนำมาฝากแล้ว ขอบคุณข้อมูลดีๆจากยายแลด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของอาจารย์ธีระเดชนะคะ แนวทางงวดที่แล้วของเขาเลข3ตัวที่เขาให้มาก็เข้าไปนะคะ เขาให้063มาสลากออก603แนวทางงวดนี้ค่ะ เลขตารางของอาจารย์ธีระเดชก็จะให้เลข5นะคะ เลข2เลข1เลข6เลข9แล้วก็เลข3นะคะ ก็ไม่รู้ว่าแนวทางงวดนี้ของอาจารย์ธีระเดชยังจะเข้าดีเดินดีต่อไหม FC ท่านใดชอบเลขตัวไหนนะคะ ก็ลองเม้นบอกแอดบ้างเนาะจับคู่ได้เลขอะไร เผื่อเรามีโชคมีลาภร่วมกัน ก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากอาจารย์ธีระเดชด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของแอด @นู๋ดีนะคะ ก็อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขานะคะ ก็เข้าไปสำหรับเลข39เนาะ ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ ของแอด @นู๋ดีนะคะ เลขเด่นล่างของเขาให้เลข9ตัวเจาะก็จะมี 91 94 95 96 แล้วก็ 93 นะคะ เจาะเน้นๆเลยก็คือ 94 กับ 95 ส่วนชุดกันค่ะ ระวัง 45 42 แล้วก็ 12 นะคะ ก็ไม่รู้ว่าแนวทางงวดนี้ของแอด @นู๋ดีจะให้โชคให้ลาภเราอยู่หรือเปล่า ใครที่ชื่นชอบก็ลองเซฟแคปเก็บเป็นข้อมูลได้ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากแอด @นู๋ดีด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาฝากกันเนาะก็ต้องการหาสำนักไหนค่ะเราก็เมนพูดคุยกันใต้คลิปได้เดี๋ยวแอดจะทำการบ้านหาข้อมูลมาแบ่งปันกันให้เนาะส่วนคลิปนี้ค่ะแอดก็ลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ